ครับ
อาชีพเท่าไหร่วันนี้
วันนี้ก็ มีที่จะ
80,000 โอ้
เนาสามแล้วก็
เสือเท้าสาม
จะเนาสองน้ำเพชรหนึ่งแล้วก็
มา เป็นหนุ่มมานี่มานี่ มาเลย
เดี๋ยวไปขอบคุณเสี่ยโบ๊ทเดี๋ยว
แล้วก็
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวอยู่ไหม
ไปดีนะ แค่ตีนทำงาน ตีนทำงาน
โอ้ ดียังไงครับเสี่ยโบ๊ท
ครับผม
ดียังไงครับผม
เขาหยุดนานเขาหยุดนาน
อ๋อ
หยุดนานแหละก็จริงๆต้อง มันยังประเมินอะไรมากไม่ได้เพราะว่าตัวเขาเองก็หยุดนานแล้วเราก็ต้องพัฒนาต่อไปเรื่อยๆนะครับแล้วก็ถือเป็นไฟที่ดีไฟหนึ่งไฟที่ต่อยแล้วหาจุดติไม่เจอแต่วันนี้ต้องยอมรับว่าบางตอเองเขาถอยเลยอาจจะคุมอ่ะผมว่าเขาน่าจะแบบสภาพร่างกายอาจจะยังไม่เข้าที่
อ๋อ เออ อ๋อ ครับผม
นะครับ
ครับผม
ก็ขาดบางตอไม่ได้แล้วก็ อาจจะได้มีโอกาสได้ชิงแชมป์115 ปอนด์ถ้าเกิดสมมติว่าธนากะเขาโดนปลดนะ
เออ
ก็จะอาจจะได้มีโอกาสได้ชิงแชมป์115 ปอนด์ได้
มีโอกาสได้ชิงแชมป์บ้างชิงแชมป์บ้างใช่ไหมฮะ
พี่โอ พี่โอ
เออ
ให้ชิง115นะ ให้ชิง115นะเพชรหนึ่งใช่ไหม
เอ้า โอ้โห
ให้ชิง115มันชนะมันให้มันชิง115แล้ว
ไม่ใช่ประกบเลยวันที่5ต่อยบางตอเหมือนเดิม
ฮะ เอ้า
เอาไม่
เพชรหนึ่งต่อยวัน
เอาเหรอไม่ได้ต่อยไอเวสเหรอ
ไม่ต่อย
แล้วชิงได้ชิงได้
เอ้า
วันที่5
มาก อ๋อโอเค
เมษา
อ๋อโอเคโอเคโอเค
อ๋อไม่ได้
คู่นี้เลยบางตอกับนี่เลย
เอาชิง115 W RWS โอเคโอเค
เอ้า เอ้าก็ถือว่า
ได้ชิงแล้วได้ชิงแล้ว
คู่เก่า แต่ว่ายกไปชิงแชมป์
ได้ชิงแชมป์
115 ของเวทีมวย
RWS ของ RWS
RWS โอ้โห
ได้ชิงแชมป์ครับ
แล้วรางวัลเยอะด้วยนี่
ครับก็
350,000น่ะ
เรามานานแล้วครับ
ฮะ เคยเป็นมาก่อน
ก็เคยเป็นครับเคยเป็นมาก่อน
โอ้เคยเป็นมาก่อนด้วย
แล้วก็โดนใครแย่งไปนะ ก็ น่าจะ อ๋อบอทครับแล้วก็พี่ประมาณจุด
อ๋อแล้ว115 ปอนด์นี่เป็นยังไงบ้างมันตึงๆไหม
ก็น่าจะเต็มเวทพอดีครับ
เจ็บพอดี
ช่างก่อนวันหนึ่งไม่มีปัญหา
อ๋อไม่มีปัญหานี่ชั่งก่อนวันหนึ่งได้แล้วเคยกลับมาชิง
ครับไม่มี
เคยมีโอกาสได้กลับมาชิงไหม
อ๋อยังครับตั้งแต่
หลังจากที่
ยัง
ยังอันนี้ก็
ก็ทำฟอร์มมาด้วย
โอ้รู้ไหมว่ารางวัลเยอะมาก
ก็รู้อยู่ครับก็เห็นจิ๊กซอว์
เออ จิ๊กซอว์350,000โอ้ยวันนี้เป็นไงบ้างวันนี้พอใจขนาดไหน
ก็พอใจระดับหนึ่งครับเพราะพี่เขาหยุดไปนานด้วยครับ
อ๋อ เราเกมการชกเราชนะเขาลูกไหนบ้างอ่ะ
ก็มี เดินเตะแล้วก็เดินศอก
เดินเตะ
อ๋อ
อ๋อวันนี้พอใจขนาดไหน
ก็พอใจ
พอใจอยู่นะเอาล่ะครับผมอ่ะถ้าเกิดได้เจอชกกันใหม่เนี่ย ความมั่นใจยังไงบ้าง
ก็
ถือว่าเป็น
มั่นใจครับแต่ ต้องดูอีก ทีครับ
เพราะว่าพี่เขาก็
เพราะพี่เขาหยุดไปหลายเดือน
หยุดไป 4-5 เดือน